เพราะครูเคยคิดฆ่าตัวตาย ครูเนี่ยไปยืนขายห่อหมกห่อหมกจ้าห่อหมกค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนมองครู ที่ครูบุพชาติหมุนสานะคะ เป็นครูใหญ่โรงเรียนวิชาวดี สาเหตุที่ว่าต้องทำห่อหมก เพราะว่าต้องการสอนวันหนึ่ง ถ้านักเรียนมีความตกทุกข์ได้ยากก็จะนำวิชาห่อหมกของครูเนี่ย ไปขายเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนั้นแล้วห่อหมกเป็นอาหารไทยๆ นครสวรรค์เป็นเมืองปลา เพราะโรงเรียนเราติดอยู่แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านนะคะ ก็เอาปลามาทำเป็นอาหารให้เด็กๆ เพื่อให้เด็กรู้จักว่า มีปลานะ ปลามาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ที่มาเป็นครูเนี่ยก็จบจากมศสามก็มี ครูใหญ่ที่โรงเรียนวิชาวดีเนี่ยเดิมอ่ะ อยากให้มาช่วยสอนเด็กๆ สมัยก่อนเงินเดือนสามร้อยบาทนะคะ มาสอนโรงเรียนนี้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ ก็รวมเวลาหลายหลายสิบปีอยู่ การจะดำรงอยู่ได้ ไม่ใช่ต้องเรียนมหาวิทยาลัยอย่างเดียว ไม่ได้เรียนสูงๆอย่างเดียว แม้แต่การประกอบอาชีพ ของเราเนี่ย ครูเนี่ยไปยืนขายห่อหมก ห่อหมกจ้าห่อหมกค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนมองครู ครูบอกใช่ค่ะ ครูใหญ่โรงเรียนวิชาวดี วันนี้มาขายห่อหมกค่ะ เพื่อเป็นแบบอย่างให้เขาล่ะ เนี่ยครูเป็นครูใหญ่ ทั้งๆที่เขาแต่งตัวกันหรูหรา เรามาเดินห่อหมกจ้าห่อหมกอะไรเงี้ย เราไม่เห็นอายเขาเลย เราทำมาหากิน ไม่อายทำกิน อย่าอายการทำกิน อยากให้เขามีรายได้ ไม่ลักขโมย ไม่ติดยาเสพติดครูนะ ครู ครูเนี่ยจะพูดกับเขาอยู่เสมอ เด็กแต่ละคน มีศักยภาพไม่เท่ากัน เมื่อก่อนนี้โรงเรียนไหนก็ไม่ไป เพราะว่าความเจริญตรงนี้ไม่มี มีแต่ทางน้ำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นใครมาก็มาติดที่โรงเรียนวิชาวดี ก็อยู่ที่โรงเรียนวิชาวดี ครูจะสอนเด็กเสมอว่าคนที่รักหนูมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ แต่มาอยู่โรงเรียนครูก็เหมือนเป็นแม่คนที่สอง ช่วยดูแล เพราะคุณพ่อคุณแม่ทำงานหาเงิน เอาลูกมาเรียนก็อยากให้ลูกเนี่ยเรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้ ครูเคยคิดฆ่าตัวตาย ก็วันนั้นคิดสั้นแล้วล่ะว่าเราไม่มีกินเออเราไม่ได้แล้วนะ พอหวนขึ้นคิดขึ้นมาได้ เฮ้ยเราคิด ไม่ถูกแล้วนะ อีกหลายชีวิตจะอยู่ยังไงทั้งเด็กทั้งครูจะอยู่ยังไงจะตกงานกันยังไง เด็ก เหล่านี้จะอยู่ยังไงเพราะเราเรียนฟรีกินฟรีหมดทุกอย่างไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย สังคมจะอยู่ได้ยังไงนี่เราผิดแล้วนะ แต่บัดนี้ทุกหน่วยงานเข้ามาไม่ว่าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน เอาข้าวสารมาให้ครูดีใจมากครูดีใจว่าครูมีข้าวกินแล้วมีซอสมีน้ำปลาทุกหน่วยงาน ทุกคน ให้รู้ว่าสังคมไทยไม่ทิ้งกัน จิตใจ พองโต ว่าถ้าเราคิด สั้นไปแบบนั้นแล้ว เราจะไม่เห็นความงอกงามของน้ำใจของคนไทย ที่ได้ให้และทุ่มเทไม่ทิ้งกันด้วย มีความภาคภูมิใจค่ะเพราะว่าเด็กๆกลับมาคุณครูขา หนูเลี้ยงพ่อได้แล้วนะ ครูขาหนูมีบ้านแล้วนะ ครูขาหนูมีรถแล้วนะ เด็กที่จบจบไปนะคะก็มาหาทุกคน เพราะฉะนั้นความเป็นครูเนี่ย มันมีความชื่นใจเราถึงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่อยากเลิกลาอาชีพทั้งๆที่เราก็แก่แล้วมันมีความสุขทางใจ